สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนยูเคนะคะโซฟี Sophie, สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ I am making a little mouse โอ้ย่าดัตแมนวันนี้นะคะเราจะมาเตรียมการแม่นะคะจะมาเตรียมการอสอนวันเตรียมการสอบ <c oughs> ของเนอร์สลี่นะคะวันวันวันศุกร์ที่จะถึงเนะะี่ยค่ะเราจะทำแบร์กันนะคะ <Okay. S 1> ทำแบ นี่ครับชมูติไดเดเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะมาใไมติงเบดเราจะทำแบกันมาหน่าสุดนะคะน่าสุด Let Sophie you gonna show เราจะทำแบกันนะคะ Sophie you want to follow Mummy how to do it ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะเห็นแบเราหรือเปล่า โซฟีมาอยู่แบอาอันนี้หัวหัวหัวแบไม่อยากพูดเป็นภาษาไทยว่าหัวนี <c> ่ <oughs> อันนี้ก็ตัวนะคะตัวของเราจะพาเด็กอนุบาลทำนะคะแต่ว่าเตรียมอนุบาลไม่ใช่อนุบาลเตรียมอนุบาลของเนอร์สเลี่นะคะเข้าพึ่งเพราะว่าโซฟี Sophie, want to do อะไมัมมี่โอ้ไ you show you show you a little b e t i ั s, s not my l i t t l e น t s not m those little, tiny ones. <S ลูกแ t ว e b a โ mouse. y e a อ Right. ยโ e ้ยอ้ย t อ้ยโอ้ e โอ้ยโอ้ยโอ้ i n g t h o อ e little tiny ones. อ้ยโอ้ลูอสาวมาทโ mm hmm. า้ยโอ้ยโอ้นโอะยโอ้ยโองเโอ้ยโองยโอ้ยี้ยวอม่แม่ทโอ้องเราจะโชว์นะคะวิธีทออเก้เก้เอแล้วก็หัวหัวแบนะคะเราก็จะติด ติดหัวแบติดตัวแบร i right. ว่าจะให้ลูกสาวทดลองก็ไม่ทำให้เป็นตัวแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะทําแขนเราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแต่เด็กจะชอบทำว่าจะทำแบบไหนกันนะคะเพราะว่าเป็นเตรียมอนุบาลเพิ่งเปิดเทอมและเด็กเขายังเล็กอยู่เขา ยังแยกหมายเลขยังไม่ถูกตามที่ไปนี่มานะคะเตรียมการเรียนการสอน,น thank you เราก็จะทำเป็นแค่เบสิกนะคะว่าเออนี่คือ rectangle อันนี้ circle อย่างนี้นะคะแล้วก็ Which one to be food? I think my little mouse sister. เราก็จะยุด triangle เป็นเท้านะคะ oh, <sir. S 1> you, you show your mouth. You very good so. Yeah, silly t l e mouse. ยังไม่เกิด Yes. <laughs> แล้วมือนะคะมือเราก็จะเป็น square circle again นะคะเพราะว่าเนอร์สเลีเขาอ่าอาทิตย์นี้เขาจะเรียนเกี่ยวกับโกดดี้ล็ t กท e ีแบร์โกดดี้ล็อกนะคะก็จะเริ่มทำเป็นอันนี้เป็นประกอบการสอนนะคะที่จะที่จะพาเด็กทำวันโซฟีว่าอยู่ก็เองที่จริงมันดู like a bear หน่อย แล้วเราก็จะยูสติ๊กเกอร์นะคะเป็นทำเป็นตาแล้วแต่ชอบว่าเด็กชอบตาแบบไหน I think look like a a little mouse My bear yeah, it, is. it is a little mouse h m It is a little mouse Yes Right You think we should cut the half that one to make ear not? อย Make ears like that Sophie you show your little mouse โอ้ยเด็กอาจจะเป็นเพื่อนนี่ที่ทำจะไปทำกิจกรรมกับเด็กๆวันวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะเ mm hmm. พราะจะสอบสอบที่ว่าเรียนชาวแคร์ไม่มีเลยเลยเราจะเน้นแค่การว่าเออเด็กสามารถบอกว่าอันนี้เป็นอัลเช่ปลายโอ้มัมมี่มัมมี่ the mouse อ๋ออ๋อ ไปโฟมมี่ไปก้นและมูก alright I let s o i do it then y <Just> e <like S 2> <Yeah. S 1> a t i s h e m h I think I need the nose the green now c อันนี้หมีนะคะตุ๊กตาหมีที่เราจะไปทำกับเด็กๆกันนะคะ Body love bear, tree bear อ and little tiny mouse mm hmm. ที่ว่าจะทำกับเด็กเตรียมอนุบาลน,นะคะว่าให้เขาทำกิจกรรมร่วมแล้วก็แค่บอกสีนะคะว่าอันนี้สีแดง what color this oneredwhat about t h i s b l a c w h a t about thisorangeorangehave n't got yellow Oh, oh, oh. what about this? Dark green? Dark green? dark, dark green. Hi what shape this one so what shape? Triangle. Triangle? What about leg? Rectangle. Rectangle. Circle. Circles. You know what is it? That one. Ovo. Oval. Mafia yeah, not oval. Yeah. Ovo. Yes. Mafia, what the shape this one? โอ้แซกันค oh, ัมท mm. ์ทูลเพื <S S ่อนว่า e. ด oh. ิสเซมิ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 เซม เซนเม่เซนเมิเซอร์เคิลครึ่งวงกลมนะคะ <laughs> <laughs> เป็นไงบาง้างคะแบร์เราว่าจะทำอย่างนี้มันก็ is that for you that for that อันนี้ของเด็กอนุบาลนะคะเราก็จะทำให้มันมีสีสันหน่อยแล้วติดหมายเลขติดหมายเลขหนึ่งสลงไปนะคะฮ oh, <stop. S 2> ึ number one bear number two bear oh maybe ฮะมันก็เด็ก Oh, look, it's last year. Aww. What are we gonna do? Can I, I think you got I'll some choose before. This one. Oh, star! I got some stars as well. Look. Yes. But I, ask, I can, mommy can ask from um, nursery that I can, I can ask them for to use sticker because i got a lot of sticker there. Right. ว่าเด็กเขาชอบสติกเกอร์กันนะคะเราก็จะติดสติกเกอร์ What do you want to put on the bear? What sticker you g o n put on the bear? A my little mouse. No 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 star. Which one you think you dare want to put? Oh maybe just blue just here. Can you open this up please, mommy? Hmm. Can you open this up? No, it's okay. <S okay.

yeah, I think that's for all the different chairs put on there, and it's a bit difficult for the children to to tell the number because they are just starting um, nursery, that school just opened. They are just turned three years old to start um, nursery. So some kids can tell, some if they are from last year, last term, they are almost four or almost five now. I think there are gonna be four. Some that I can tell the number one, two, three, four, five, but some even know the number or that I just can say the basic, the color. Just like that. Alright. Alright, so if you show your. I need a little mouse. Yeah? A little mouse, what a little mouse got. Oh, that eye not very. Can't see the eyes. Look. can แค่มามีด dot the dot on the eyes <Okay, yeah. S 1> That oh god That look funny eyes isn't it <Ooh. S 1> Oh god scary <laughs> Right all done That's why I didn't put it อ uh ันนี้จบการสาธิตทำ the bear a น i m a s ต i n ง I think it's very really lovely. Say Ka. Sawasdee See you next time. Thank you for watching our video. Thank you for watching my video. I'll see you next time.